สร้าง personal branding ของเราขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนรู้จักคนสามารถที่จะทำได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจจะทำมันหรือเปล่า โลกใบนี้หาเงินง่ายมาก อยู่ที่เราว่าจะหาแบบไหน มีวิธีให้เยอะแยะ แต่บางคนไม่เอาท้อทำนิดหน่อยก็เลิกทำ การทำออนไลน์ ถ้าเราไปโพสต์ขายโพสต์ขายโพสต์ขายอย่างเดียวเนี่ย ตามเพจเนี่ยไม่มีใครซื้อ เพราะคนไม่อยากจะซื้อ คนทุกวันนี้ที่ดูเซฟอะไรต่างๆในโซเชียลเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากให้เขา เขามีประโยชน์อะไรให้กับเขา นั่นแหละฮะเขาจะสนใจครับ แต่ถ้าเราเอาแต่ฝ่ายเราโพสต์ขายโพสต์ขายอย่างเดียว เขาไม่ซื้อหรอกครับ เขาไม่มีความเชื่อมั่น แล้วเขาจะซื้อกับคนที่เขารู้จัก อย่างพี่พนัดเองเนี่ยอยู่ใน TikTok เนี่ยยอดค่อยสะสมสะสมไปกับคนที่รู้จักนั่นเองครับ ผมให้กำลังใจทุกคนนะคนที่อยากจะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จ เราต้องสู้มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองขึ้นมา ทั้งทำคลิปวิดีโอ ทั้งออกมาให้ความรู้ทั้งเสนอสิ่งดีๆ ให้กับเขาครับ
ขอบคุณนะที่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนี้